ไอ้นี่อันนี้ถ้าผมขึ้นอันดับหนึ่งผมอยากเขียนเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบ เป็นเป็นนักแข่งมันดีอย่างหนึ่งนะเวลาผมเล่นผมชอบผมชอบเล่นไอดีตัวเองอย่างหนึ่งเพราะว่า เวลาเราเล่นใช่ป่ะแล้วทุกคนรู้ว่าเป็น x สิบ เนี่ยทุกคนจะเกรงใจเว้ย กับโยนใส่มันมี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 ข้อดีแบบข้อดีข้อเสียเหมือนกันอะแบบสมมติถ้าเป็นผมใช่ป่ะเป็น x สิบ อย่างเงี้ย คือถ้าอยู่ทีมเดียวกันคนมันจะเกรงใจเอ้ยเกรงใจ x สิบ ว่ะแต่ก็จะมีแบบมันก็จะแบบ โยนใส่เราเพราะเราเห็นว่าเราเป็น x สิบ อะมันคงแบบอะไรก็ได้ x สิบ แบบฮาหรือแบบ x สิบ มันโง่อะไรแรงเราก็เลยแบบโยนใส่ที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงแต่แต่ทุกคนจะดูเกรงใจ x สิบ เป็นพิเศษ คือ x สิบ เล่นโง่ไงก็ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยโดนด่า แต่มันจะแต่มันจะนั่นแหละ แต่พอ x สิบ ได้ตั้งใจเล่นเมื่อไหร่จะไม่มีคนตั้งใจด้วยทุกคนจะแบบ ชวนกันตลกแล้วก็แพ้ไอ้เหี้ย คนบิดครับซีน่า เย้กูใส่ชิบหาย เจอกูจะเกรงใจเจอคุณละโยนไม่ผมแต่ก่อนเนี้ยสมมติแบบเล่นอย่างงี้ใช่ป่ะเราเออผมโดนด่าผมเคยโดนแบบด่าแล้วมันมีคนนึงรู้ว่าเนี่ยเป็น foxz นะแล้วมันก็เหมือนบอกเพื่อนว่าเอ้ยใช้เหี้ยใจเย็นที่นี่มัน x สิบ อะไรเงี้ยมันก็เลิกด่าเลยแล้วมันก็ขอโทษ แต่คือเกมนั้นก็นั่นแหละกอดคอกันมง แล้วเหมือนแบบพอมันรู้เป็น x สิบ มันก็ไม่ตั้งใจเล่นเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบมันก็ดีมันก็หายเครียดเลยแบบมันก็แบบเล่นแบบไม่ไม่เครียดหรอกแบบว่า
Wait for me
แบบตอนแรกมี passion ในการเล่นสัตว์
Wait for me. I'm gonna suppress the side.
เฮ้ย
Wait, wait, wait.
ประวัติประวัติศาสตร์ไทยเอ้ยต้องพูดยังไงวะ
Okay, go.
ไอ้เหี้ยเจสันนี่ว่าสัตว์ เฮ้ย heaven ดูด rafter rafter เอา ปืนกูเบาจังวะ มารับเอ้ยเล่น rafter ไอ้เจสันต้องร้องต้องพูดอะไรวะมันถึงจะร้องเพลงกูฟังอ่ะเขาสิบบิตครับผมน้องคุณบีมดอกครับ รายการเพชรเป็นเหลียวไทยใช่ไหมใช่ครับรายการเพชรเป็นรายการของคนไทยครับ
มาดิ มาดิ
เออไปดิ สัตว์ ต้องร้องเพลงเหรอวะ บอกเจสันว่าอะไรวะถึงจะร้องเพลงให้กูฟังอ่ะ
โอ้
ประวัติประวัติศาสตร์ไทย
ประวัติศาสตร์ที่กำลังคุยมาใหม่จะกำลังเต็มปังกเต็มมูลค่าสำหรับผู้
ได้อยู่ได้อยู่ กูดกูดกูด แบกแบกหน่อยดิ เอาคุณสารบิดครับคุณนุกคุณสารบิดครับนุก ตุลาคมมากไหมครับก็พอตัวก็บาดนิ้วอยู่ <laughs> แต่ขอคุยหน่อยดิอะไร
Look at my hero อะโบ แครี่ยังไงเนี่ย
โดย กู carry เอง
โอเค
กูกูจะ carry ยังไงเนี่ยกูจะเศษเนี่ยแต่ก็ได้
Extend เป้า extend
อะไรอะไรอะไร
Extend เป้า
อะไรเป็นเล็กด้วยเป็นเล็กด้วย
เอายิงเอา
เอเอ็กเทนปะล่ะ
กูไป extend แล้วมึง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
กู
มึงมึงไปเวิร์
Swap with me,
มึงไปเวิร์กูปะล่ะ
So it's nice.
Astro, Astro,
ไปดิไปดิไปดิ
Smoke where? No, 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 swap with me, the gun.
เทลเป็นใครแน่
I have knife.
เฮ้ย กูช่วยตัดที่ปานไอ้เหี้ย
เฮ้ยครับดาว ครับดาว
Up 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 up.
Oh, anime battle.
เฮ้ยลบลบเอ้ย heaven เฮ้ยเลย heaven ใครรับเตอร์
One more, one more.
Like go. Left, left.
One enemy remaining.
มึงต้องเลือกกูเหรอวะไอเศษกูเล่นตัวเดียวกับมึงอะคนเราทำอาชีพเดียวกันจะยิงกันเองทำไมวะมึงไม่ยิงคนอื่นวะ
I'm dead.
แม่งยืนทั้งสี่คนแม่งเลือกยิงกูอาชีพก็อาชีพเดียวกันนะไม่ยิงไอ้ไอ้ไอ้เจ็ตไอ้ต้าอะไรอย่างงี้วะแม่งเลือกยิงกูคุยตัวตัวเดียวกันนี่อะไรที่จะช่วยเหลือกันแม่งคนอย่างมึงไม่เจริญหรอก
We will bury them under.
ใช่คนอย่างมึงเนี่ยคนอย่างมึงนี่คือ <laughs> หมายถึงตัวเองล่ะ แม่งยิงกูกูก็ด่ามัน
I have out.
I can out. I can out A again.
อย่ามัน
Let's go. I think he will play retake.
Yeah.
Yeah, out A, okay.
Let's
Close. Let me know when. Outing.
I have red I have red go go no fear guys.
Enemy spotted A.
I flash, I flash. Flashing. Oh my god, I'm dead, I'm dead, bro, I'm dead. Heal my up, heal my up.
No heal no heal bro.
She fire.
Yeah, I do fighting, okay?
thirty second.
You should run.
เฉยกูมีวอลนี่กู
I will out in back.
Message sent.
Got it got it bro got it bro เข้าไปทำลายเครื่องพวกมึงเลยนะนี่กูสละชีวิตแล้วเนี่ยนี่กูสละชีวิตของกูเพื่อพวกมึงเลยนะเว้ยอย่าให้ผิดหวังอย่าให้ผิดหวังอย่าทำให้ผิดหวังนะอย่าทำให้ผิดหวังได้ไหมกูกูสั่งพีชีพตัวเองเพื่อพวกมึง
I can hold my area pretty well myself. Thank
I'll go play mid.
ได้ go go I I let I let
Gucci Bell.
งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวเย่เย่เย่ว่าไงน้องสาว
เจ็ดกันเป่าเบเบ้
เฮ้ยโอ้ไอ้สัสใครสอนมึงร้องเนี่ยสูตรไอ้เหี้ยเฮ้ยเวอร์ชันไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัสเอ้ยเวอร์ชันไหนเนี่ยเหี้ยใครเอาเวอร์ชันนี้ให้มึงวะนะ
Blocking vision.
ไปกูมีเลสกูมีเลส
Recovering it. Enemy spotted.
แตกหนึ่ง
สวยพี่สวย
ชุบหน่อยชุบแตก เฮลหน่อยครับ
Go rope.
Yeah, come.
Okay, let's go, man.
Barrier created.
ที่ยุโรปเหรอ
อย่าทิ้งกูไอ้เหี้ย
<laughs> กูชอบไปสัสถ้ากูตายในบอมกูร้องไห้จริงอะถ้ากูถ้ามีตัวแอบในบอมแล้วแม่งไม่เช็คกูร้องไห้อะอย่าอย่า
Spike planted.
เย้อย่าทิ้งกูไอ้เชี่ยใครสอนเวอร์ชันนี้ให้มึงเนี่ย อีกไม่ได้กินเหมือนกันกูว่าว่าตอนนี้ผมว่าตอนนี้กินกับเจสันแม่งตีตีกันเลยยังเลยมึงมึงมียัง
มีแฟนยัง อ่าไม่ไม่มีแล้วก็ไม่แล้ว
มีแล้วเหรอ อินโด girl or Thai girl
อิน
อะไรวะกูกูยังไม่มีฮะ
โดอ่ะ
ไฟไฟอินโด girl for me I don't have
มา
girlfriend เอาเอาเอา
ไปอินโดมากูไปแบงกอกมึงไปอินโด
Reloading.
Let's go let's go
Oh, just short.
แค่เล่นแค่เล่น
Oh my god one H P sec one H
โอ้โหเหี้ยเต็มเลยว่ะไม่นี่ mid bro
Spike down mid.
two two mid
You will not kill my ally.
ไอเป็นใครอยู่ในทีมนี่ใช่เป็นใครก็อยู่เหรอ <laughs> กูเดี๋ยวกูบอกเป็นใครเอาที่เป็นใครก็อยู่ไอ้สัสไอ้ใส่ไฟแล้วใช่ใช่แซวเป็นเรื่องดาว TikTok หน่อยเดี๋ยวมันโกรธไว้นะเอ็ดวินจีนี่สันผู้สอนไอเจสันร้องเพลงคิวจอยอย่างดีกูกระโดดออกไปฮิวมาเลย
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงกวาง
แม่ โอ้ยของจริงว่ะเลดเกิลซับสามเดียวเลดเกิลซับสามเดียวผมอาลีบาบาใครวะ
กูอะไรเนี่ย
<laughs>
ปอกกูเหี้ย
โทษทีโทษทีโทษทีหยอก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 
Barrier.
I
<laughs>
One A.
think B, I think B.
Guy.
อุ้ยสัตว์สวย
Spike down mid.
อืมแต่สวยจริงไอ้เหี้ยเต็ม หน้ากูเลย
He cross ramp.
มาเนี่ยไปว่า
He drive cross ramp.
One enemy remaining.
เฮ้ย
Last, yep.
Flawless.
อู้สเปรย์ทรานเฟอร์ว่ะเมื่อกี้
สุดตัวสุดตัว
What will it be this time? Have any patterns emerged yet?
วู้ฮู้ น้องเจสันชื่ออะไรวะ กูชอบพ่อกูไอ้เหี้ย อินโดเขามีวัฒนธรรมรอชื่อพ่อแม่ไปไม่รู้ว่ามีมานะแต่แต่ที่กูร้อนเมื่อกี้กูชอบว่ะ พ่อกูไอ้เหี้ย jojo jojo กี่ขวบละอ๋อเออ jojo เจสันแล้วก็เควินทำไมพี่มันชื่อฉีกจังวะ พี่มันเควินน้องมันเจสันน้องเขาเรียกชื่อ jojo แล้วพี่มันฉีกไปเควินเลยจังวะ
Wall raised.
mid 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 mid
Two B main.
mid and B main bro กูเบรให้กูเบร
เฮ้ยมาดิไอ้เฟล
กูรอให้กูรอให้
ชิบไปแล้วกูแตกกู
อย่าอย่าอย่าโอ้โหเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
three mid ว่ะ
Coming B, I think.
อย่า heaven เอาละ one more heaven Jett low Jett low last two heaven last two heaven
thirty seconds left. One enemy remaining. Spike down B. Last player standing.
In the smoke.
I think low if no heal.
Bot coming back.
If no heal. ชนะไอ้ที่นี่ไม่เคยแพ้ใครหรอกมีตั้งสามสิบเมื่อกี้มึงชนะเพื่อน
Spike planted.
สวยสวยว่ะ
Nice.
สวย
Give me give me give me
จริงไอไอไอเจสันนะมันมันมันชื่อ f0rsakeN ใช่ไหมแต่พอจริงๆมันมันดังตั้งแต่เคาน์เตอร์นะแต่มันจะมีคนไปดังกว่ามันในตรงไอคนอินเดียที่ชื่อ f0rsakeN อ่ะที่คนอินเดียชื่อ f0rsakeN ดังกว่าเจสันเพราะมันใช้ hack ไอสัตว์แล้วมันใช้ hack งานแลน
ไม่ได้มีบอล
แล้วกลายเป็นคนที่ชื่อ f0rsakeN ก็กลายเป็น
Point.
ตอนที่คนเล่นเคาน์เตอร์รู้จักกับไม่ใช่เจสันกลับกลายเป็นคนอินเดียคนนั้นที่รู้จักกันทั้งโลกแต่คนที่ใช้มันมันของจริงว่ามันใช้ hack งานแลนนะไม่สุดยอดอ่ะ แบบ very nice bro very nice bro ใช้ hack งานแลนใจแม่งอีกแบบสุดยอดมากอะที่มึงแบบ เหมือนมึงเข้าโรงพักไปมึงถือปืนแบบมึงมีปืนอยู่ในตัวแต่มึงเดินเข้าสถานีตำรวจไปแบบมึงเป็นโจรอะแต่มึงเดินเข้าสถานีตำรวจอะ แบบของจริงเหี้ยๆใช้
We are immovable.
hack งานแลนไอ้สัส
Get out of my way.
A sus. A rush, A rush.
โอ้ my god
I'm pushing.
Wait, wait, no, no, they stop, they stop.
Let
They stop, they stop. Care ramps ah. There's like three A main. He updraft there.
Yeah.
Two more.
ไป one heaven one heaven late heaven late heaven ไอ้ ramp ramp ไม่มี ramp
ไปไปไปแล้วแล้วแล้วหนึ่งสองสี่
เหี้ยกูยิบ
Spike planted.
ramp เคลียร์ ramp เคลียร์ อะไรเลยกูว่าวไอ้สัส
Can play.
One hell one hell
One enemy remaining.
ไว้ เฮ้ยขอดู skin หน่อยดิเจสันขอดู skin หน่อย เจสัน
Thank you.
Thank
ไอ้
ควาย
Blasphemous.
สวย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 พี่สวย
Do not fight us again.
สวยสวยพก
เอ้ยบาลีบาบาอาลีบาบา <laughs> เจอกูล้อพ่อก่อนไปสัส มึงอย่าไปบอกชื่อแม่กูใน stream มันนะเดี๋ยวมันมาล้อกูนะ <laughs> กูว่าไม่ได้ทันแล้วกูว่ามันรู้แม่กูแล้วบ้างเนี่ย